จ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า
นี่
พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง
แต่ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ แต่จะเพิ่งเบื่อบ่าวต้อมนะทำไมมีแต่เห็ดแต่เห็ดแต่เห็ด ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดกำลังระบาดพี่น้องเห็ดกำลังออก
พาเบื่อกับอันบ่าวต้อมกับสาวรุ่งแล้วจ้าพามาหาเห็ดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
เดี๋ยว เพิ่งเฝ้าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งเห็ดไข่บนเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ก็มานคือเก่าจ้าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
มันคือเก่า
นะพี่น้องนะ
ดอกสวย
มีดเด้คือใส่มีดใหญ่แท้พี่น้องเพิ่นว่า
ที่เขาคอมเมนต์มานี่บ่าวต้อมทำไมใช้มีดใหญ่
<laughs>
พอบ่าวต้อมเข้าป่าพี่น้อง บ่าวต้อมบางทีบ่าวต้อมใช้มีดเคลียร์ อีกอย่างเอาไว้ป้องกันตัวด้วยพี่น้องเข้าป่าเนาะ เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะสาวลุง
หักอะไร
บ่าวต้อม อีกอย่างมีดเล่มนี้บ่าวต้อม ใช้ประจำติดตัวตลอดพี่น้อง เวลาเข้าป่า
ไปหาต่อเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
เอาเก็บ ก่อนบ่าวต้อม
ดอกสวยเลย นี่อีกสองดอก
ดอกกำลังงามเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ดอกกำลังงาม นี่ก็ต้มจิ้มเลย ไปหาต่อสรุป
จะดอกกำลังงามเลยพี่น้องคนนะ นั่นดิบ่าวต้อมกำลังน้อยเลยนี่เนาะ นี่เนี่ย
นี่
ฮะเดี๋ยวทางอีกนะฮะนั่นนะใบตองนะฮะเดี๋ยวเอา
นี่ไหม
เดี๋ยวจะคนเอาวะ
นี่พี่น้อง
ขาที่อันนี้นี่
ดอกก็สวย สวยขนาดเลยพี่น้อง
ดอกกำลังกินพอดีกินเลยเนาะบ่าวต้อมนี่เนี่ย
นี่ดิ ดอกเล็กจัดเราก็ไม่เอา เรารุ่นนี้
มันเขี่ยเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง ในดอกนี่ก็ได้บ่าวต้อม บ่าวต้อมสิ
ต้มเก็บนี่ก่อน
นี่เนี่ยนะ
ต้มเก็บนี่ก่อน เขี่ยจนกระเด็นนะสาวลุง
เอาได้อยู่บ่ฮะ
เอาได้เหรอ
นี่เดี๋ยวเราเขี่ย
ไปเขี่ย
เก็บไหมงามขนาดพี่น้อง
ตัดจุดตัดจุด
ตัดจุดตัดจุดหาต่อจ้า เห็ดไข่บ่ต้อมอ้ายหม่องเดียวเลย
ที่เขาปิด ที่เขาปิดไว้ไง
พี่บ่ต้อม พูดนะ ป้าดพี่น้องพูดนะ
ที่เขาปิดไว้สลง
พูดนะยังหลงตาอยู่เนาะ
เขาปิดไว้ สวยงาม
เห็นอยู่บ่นะดอกนะ
เฮ้
ดอกกำลังงามเลยจ้า เนี่ยดอกนี้ก็ได้
ดูนี่ สามดอกสวยๆโอ้นี่อีกดอกเนี่ยสรุป นี่อีก
โอ้ <laughs>
สวยขนาดเลย
เนี่ยดอก หมดแล้วบ่
หมดเลย
หมดแล้วแทน
เนี่ยเราต้องเคลียร์หน่อยก่อน
พี่เอาไปก่อน นี่บ่ต้องเอาเนี่ย นี่นะดอกนี่นะ
ดอกก็สวย หาต่อสักหน่อยเถอะลูก
ไป ดอกกำลังงามเลย
เอาก่อน
ดอกพอดีกินเลยจ้าสามีน้องบ่ตอม
นี่เก็บก่อนแล้วตัด
โอ้แม่นบ่โนั่นน่ะ
นี่ ตัดเช้าก่อนนะ สามดอกสวยๆ หาก่อนสาวลูกเนี่ย ไม่ได้เอาไม่ได้นะ
บ่ เอาบ่ได้บ่ได้ดอกเดียวนี่ติ
ได้ดอกเดียวนี่แหละ
มีแน่แถวนี้เขียงเนาะ
ได้ดอกเดียวนี่แหละพี่น้องไม่มีเลยนี่สาวลูกหันหลังมา
โอ้งามขนาดพี่น้องคนน่ะ ตาดีเนาะเจ้านี่บ่ต้อม ไปหาต่อจ้า หาต่อจ้ะ เอาจักดอกจักดอก
ดอกน้อยเนาะสาวลูก นี่
ดอกพอดีกินแล้วจ้าบ่ต้อม น้อยไรน้อยกว่านี้ก็เฮาก็บ่เอาแม่นบ่เจ้าบ่
ครับ ไปหาต่อกัน
กำลังงามเลยบ่ต้อมเอ้ย
ดอกสวยขนาดเลยอะ
สวยแล้วเนาะ เอาเก็บเบิ่งเพิ่นเขี่ยพี่น้อง
เขี่ยกระจุยกระจายหมด ดอกสวย ไปหัก เลย โอ้
อยู่หม่องเดียวกันเนาะบ่ต้อง มีบ่
เอาเพิ่มไป ดอกเดียวเอง
เห็นดอกเดียวทางอื่นเดี๋ยวมันมีบ่ มีไหม
โอ้มีเลย
หืม
ทางไม้ไผ่
อยู่ในพุ่น
ตรงนี้ ดอกกำลังมุบเลย
มีแต่ดอกงามเนาะบ่ต้อง
อยากได้เห็ดละโงกเด้
ไปเอาเสือละบ่ต้อม
เด้สาวลุง
ไม่ดอก
เห็นดอกเดียว
เอาหักเลย
บ่
แม่นบ่
บ่แม่ สวย โอ้ยดอก สวย ไปหาต่อ สองดอก
ดอกงามขนาดนั้นบ่ต้อมเห็ดก่อ
ดอกงามขนาดเลย
ไปข้างหลังจ้ะ
นี่อีกดอกนึงนะ นี่ นี่อีกดอกนึง ดอกก็สวย นี่อีกดอกนึง
ไปทิ่มไม้แล้วเด้ จะไปทางไหนละไม้กัน
ดอกก็สวย
นี่นะ
อีกดอกนึง
นี่บ่
นี่
โอ
โอ้้ เท่าละ
ย เหี่ยวกันเนาะ จักดอก
สองดอก สองดอก อุ้ยหล่น สองดอกสวยๆ ไปหาต่อ
โอ้ยหัวคิดไป
โอ้ยหัว ดอกเดียวเอง
น่าสิมีอีกสาวลงมาบ่ต้อม
เดี๋ยวก็ต้องหาก่อน
เคลียร์เนาะ เคลียร์กันเนาะ
อือฮึ
หมูพรวนดินไว้เลยเนาะลูบขี้ดินออกหน่อยเจ้าค่ะ
งาน
อ่านเห็ดแหงโพด
ให้มาต้มลูก
<laughs>
แหมก็ให้มาต้มรูปเนาะ
ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง
เฮ้ ดอกเนี้ย
มีเหรอ งามบ่ งามงามบ่นี่ดิ
นี่
นี่ก็แม่น
ดอกก็สวย
หาต่อกันเนาะ
ไปหาก่อน
สามดอกเลยจ้ะมองเดียว
โอ้ย
โอ้ย บ่ต้อม
สามดอก สวยๆ
งามขนาดจ้ะ
หาต่อก่อน นี่นี่นี่ลูก
ตรงตาเพื่อนอีหลีเนาะบ่ต้อม
ครับ เห็ดเพิ่งได้ไม่กี่ดอกเนาะสนุกเนาะ
จ้ะ
โอ้
เคลียร์กันบ่
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
งามขนาดเลยพี่น้องนะ มีเนี่ย ไปเคลียร์เบิ่งแล้วบ่ มองเดียวสองดอก เคลียร์เบิ่งดูทางบ่ นี่บ่
โอ้โหเคลียร์แล้ว
ทางนี้เด้เคลียร์แล้วบ่
เคลียร์หมดแล้ว
นี่ จะต้องเห็นแล้วบ่ต้อง
เสร็จหลังแล้วเนี่ย
เป็นไปจ้ะ
ยุงมาดิ ยุงเยอะ
ตัดจุดตัดจุดเลยจ้ะ
สวย
ดอกงามขนาดเลย
ไปหาต่อสนุกไม่ไหวแล้วยุงยุงตีนเหยียบด้วยนะดอกแล้วนะ
ใส่ เอาก่อนเอาก่อน สาวลงบ่เห็น
เห็ดพึ่งข้าว นี่เด้สาวลง เห็นไหมเนี่ย สาวลงมาเห็นอะไรเนี่ย
โบกำลังออกเลยเนาะ นี่นะ
นี่อีกดอกนึง นี่เห็ดพึ่งอะไร พึ่งแดง
พึ่งแดง พึ่งไม่ตอง
ดอกนึง
ใช่
นี่เด้
เก็บบ่หมดเนาะ
เก็บบ่หมด
เจ้านี่เก็บบ่หมดเจ้า จักดอกบ่ต้อมนี่เด้ใครเห็นนี่ก็ได้ เห็นไหมนี่ จักดอกเจ้าเห็น
นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง โอ้ว่าจะไม่ได้เห็ดเพิ่งเลยได้คือเก่าเนาะ
ไม่ใช่ได้จักดอก บ่มีเนาะ
บ่มี
จ้ะพี่น้อง ดอกงามงามพุ่นนะ เขี่ยจนหัวขี้หัวความจ้ะพุ่น น้อง ปะไปก่อน แล้วค่อยไปให้บ่ต้อมจะค่อยไปหาทางไหนบ่ต้อมไปเลย งามขนาดจ้ะพุ่นนะสามดอก เอาเก็บเก็บ เขี่ยจนหัวคิดหัวความเลยพุ่น
ได้สามดอกแค่นั้นแหละ
พูดดิ เจ้าบ่เห็นดิ
อันนี้ได้แค่สามดอก
ติดติด มา งามขนาด
เข้าไม่ได้เก็บมาเลยเถอะลูกติด
เข้ามาได้ปะ
ต้องเข้าไม่ได้ ติดขาปาม
เอาหักซ้ำตัวนี้ นะ กำลังงามจ้ะพี่น้องเอา ตัดก่อนตัวนี้
สวยเลย
เก็บ
โอ้ดอกนี้ก็บ่ได้
บ่ได้ปะ
ว้าได้ดอกนี้ สวย สองดอก สองดอกส่วนพี่น้อง สองดอกก่อน
เห็นละโงกเห็นละโงกหลงตาเพื่อนจะแทะพี่น้องพุ่นนะ
<laughs> ดอกเดียวพี่น้อง ดอกสวยนะเนาะ
งามเลย ไป
ขึ้นรถไหนไม่ผิดหวัง ได้เทื่อละดอกเห็ดละโงก
<laughs>
เห็นสามดอกเอาสองดอกพอ
ดอกมันน้อยบ่บ่ต้อง
ดอกนี้ดอกเล็กนี่
ทงไม่ก่อนเลย นี่นะ จักดอก
สองดอกเขี่ยกิ้งเลย
ตัดก่อน เกี่ยวอีกก่อน
นี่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 
โอ้ยกำลังงามเลยจ้ะ
กำลังงามเลยดอก ป้าโท้
จิ้มจิ้มพุ่นนะปาด
ต้องจิ้มเอาพี่น้องอันนี้
ดอกบางใหญ่นะบ่ต้อง
โอ้ยมุกพลาด เราสองดอกนั้นก่อนแล้วเอานู่น
โอ
ว้าว้
ยหัวคิดหัวความอีกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ดอกบางใหญ่เนาะ
นี่แหละพี่น้อง
กำลังพอกินแล้วเนาะบ่ต้อง
ที่บ่ต้อมใช้มีดยาวกับแบบนี้แหละพี่น้องนี่ใช้มีดเขี่ย
เขี่ย
หา นี่บ่ต้อมมันถนัดมือแบบนี้ สองดอกสวยๆ
พุ่นไปเอาพุ่นมา หมดหรือบ่บ่ต้องมีแค่นี้ติ
โอ้
มีอีกติ
นี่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  นี่
จักดอกค่ะ
สองดอกคู่เลย
ปาดพี่น้อง งามมันบ่
งามเลย
ปาดพี่น้อง เก็บบ่ต้อง งามขนาดจ้ะพี่น้องปาด ปาด
ไม่ต้องตัดขาออกหรอกพี่น้อง
พี่ลึกแล้วอันนี้
โอ้ยสะออนขนาดไปสองดอกพุ่น
พี่ลึก สองดอกเต็มกำมือเลยพี่น้อง
สองดอกเต็มกำมือ
พี่เอาของเจ้านะ บ่าวตอมมันเขี่ยพี่น้อง สะออนสองดอกนี่เด้บ่าวตอมเอ้ยตำแจ่วคือสิคักเนาะ
เราต้องไม่เคยกินจักเทื่อ
บ่
นู่นอีกดอกนึง
หัดกินเด้ออยู่ในเมีย ปุ่นนะป้าดพี่น้อง
นี่ สวยขนาดเลย
ตัวนี้บักใหญ่เนาะบ่ตอมมุกขนาดนั้นบอกนี้เนาะ
จ้ะ ยังมีอีกได้นู่นเลยสลุง
นั่นไหน นี่วะ
มี
ไปจ้ะตามไปเบิ่ง ตามบ่ต้อมเบิ่ง ดอกบักใหญ่จ้ะพุ่นน่ะป้าดพี่น้องมองนี่
นี่ โพนเบิ่งดู ยังอีกได้
ยังอีกมองไหนอีกอะ มีอีกบ่ พี่ใด
นี่ฝั่งนี้ นี่ นี่
เถอะพี่น้อง
นี่
มีแต่ดอกงามเลยบองนี้
นี่ นี่
เอาเดี๋ยวไม่จิ้มตาข่อยเดี๋ยวนี่ เอาเจ้าเหยียบแล้ว
โอ้ย ไม้เขี่ยมกินนี่
ไม่เกี่ยวป่ะ
ไม้เขี่ย
อ๋อ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เสียดายเลย สองดอก
ดอกคู่เลย
เฮ้ยโอ้ยดอกเน่า
พระเจ้าเขี่ยคือกันเนาะพระเจ้าก็ได้
ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs>
มีดก็บ่เอามาตัด
นี่เดี๋ยวมีดบะตอม
มีไหม
โอ้
มาดี เอาตะกร้ามาใส่ป้าดดอกกำลังงามบ่ต้อมเจ้าคือเหยียบข้างแต่ละเหยียบหรือเขี่ย
เคลียร์
อือหือพี่น้อง
ใส่ตะกร้าก่อน ไปแหวกหาใหม่ดีกว่าสลงมา
ลึกแล้วลึกแล้ว
ลงมา หล่นนะพี่น้อง
อือหือสะออนจ้ะสะออน สามดอกคู่กันเลยจ้ะพี่น้อง ป้าดเลย ลึกแล้วเอาต้อมไว้ก่อน
ต้องงัดนะเนี่ย
ตัวนี้เหรอเคลียร์อีกก่อนไหม มีปะ ยังปะ
ต้องเคลียร์ก่อน
สามดอกคู่เลยจ้ามองเดียว หาต่อจ้ะ นี่เด้สาวลุงก็เห็นคือกันบ่ต้องเบ้ย เขี่ยออกเมื่อกี้เนี่ยจ้ะพี่น้อง
นี่สลุง
ฮะ
ดอกนี้ยังสวยเลย
ยังดอกบางใหญ่ดอกนี่ งามขนาดบ่ ให้บ่ต้อมตัดก่อนจ้ะปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ
โหนเบิ่งด
เป็นตาแซ่บเนาะบ่ต้อมเนาะ
ู จะแซ่บ
คือสิคักขนาดเลย
อ่อนเด้
เขี่ยต่อเขี่ยต่อเอา นี่บ่ หาก่อนเนาะ
นี่ดอกสวย อันนี้ดอกน้อยนี่
น้อยพอเนาะปิดไว้เลยเจ้าก็ได้ เบิ่งเสาลงเขี่ยหัวคิดหัวความจ้ะพี่น้องนี่นะบ่ต้องเอามา สองดอกนี่ก็นี่มองกัน
เขี่ยยังไงนี่
จักแล้วจักเคลียร์จังไดแล้ว ก็หาเนาะ เคลียร์หาเนาะ มีอีกไหม นี่เราตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
ดอกสวยสวย
นี่ปะต้อม มีอีกไหมนะอะไรอย่างขาวๆ
อ๋อนี่
นี่อย่างนะ
เห็น
เฮ็ดพี่เบื่อ พี่ ใช่นะ
พึ่งก็เน่า
เน่าบ่ เฮ็ดเพิ่งเน่าบ่มีนะ เฮ็ดพี่เบื่อเนี่ย
เห็ดพึ่งเน่า
เน่าก็จะออกบ่
แต่แข็งเลยนี่
ก็อย่านะ เน่าก็จะออกเลยบ่ต้อมนี่เด้อบ่ต้อมขึ้นมาดอกมั้งไง บ่ต้อม
ฮะ
เด้ เห็นไหมคะ
ติดไม้ นี่อีกสลุง
เนี่ยเอาดิอ๋อ
นี่ ว้าหัวโอ้ยมือสาว
เอ้า มือกระซาวไปเลย
เอามา
ตัดก่อนตัดก่อน
เด็ดเลย
ไปตัดก่อนมีอีกบ่ ที่ไหน
นี่สลุง นี่ นี่นี่
สองดอกคู่เลยนี่กันนะ
สาม
สามบ่
สี่ โอ้ยหัวหลุดเลย สี่ดอกสวยๆ เร็วเร็วเร็ว
ที่ใด
แล้ว นี่
โอ้จักให้เพิ่งเห็นหยัง พูดดิหน้าในผมบ่ต้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วมันก็จะเรียกมาเหรอสลุง
ป้าพี่น้องมองเดียวเลยจ้ะ
เห็ดพึ่งก็ยังนี่
เอาเก็บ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 
เอาเห็ดพึ่งนี่ก่อน
จักเห็ดเพิ่งเห็ดก่อเห็ดสารพัดเลยรอบนี้เนาะบ่ต้องขึ้นมา
จ้ะ
บ่ผิดหวังคือเก่าจ้ะพี่น้องขึ้นมายามใด
สวยนะ
แม่นบ่ทางกัน
นี่เห็ดพึ่ง นี่
พี่น้องท่านใดเข้ามาชมกะอย่าพ่อเบื่อสาวลุงกับบ่าวต้อมด้วยจ้ะพี่น้อง
จ้า นี่เดี๋ยวมาต้องอุ้ย
ยังบ่ต้องหมดบ่
อะไรอะมด
กัด
นี่เดี๋ยวมาต้องไปเปิดให้ดูอะไร นี่
ป้า
นี่
<laughs> ยังเดี๋ยวบ่าวต้อม
นี่ เป็นจุ่มเลย
ปุ่นบ่าวต้อมปุ่นปุ่น
เห็นแล้วไม่ต้องเห็นแล้ว
อ้าว เอาเก็บเลยพุ่นน่ะแตกมาเลยเนี่ยสาวลุงเขี่ย เอาเก็บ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 
โอ้หนามโอ้อย่างนั้นเหรอลูก
จากนั้นก็เบอร์เอาแล้ว
เอาไม่ได้อันนี้
เนี่ยมันสลงเคลียร์เมื่อกี้นี่
ชุดนี้เอาไม่ได้เลย
ดอกนี้เลย อ้าว
แต่ลุงถ่ายนี่นะ
ถ่ายกันนี่ได้สาวลงก็ถ่ายนี่เลย งามขนาดจ้ะ
ไปหาต่อไปเนาะ
เอาได้ไหม
โอ้ มีแต่หนาม โอ้ย
นี่เฮ็ดไข่บ่มีหรอบ่
อันนี้เห็ดเพิ่ง
นี่เฮ็ดเพิ่ง ต้องเขี่ยไหมบ่ต้อง
หนามมาที่นะ โอ้ยติดน้ำ
ออกมาก่อนติ บ่ต้อง
เอามีดไว้ไหนแล้ว
<laughs> ลืมมันมีแล้วบัดนี้
ผู้
เอาเก็บเก็บเก็บ ดอกเดียวนะบ่ต้องจะคือบ่เขี่ยมาอีก
เขี่ยได้เป็นเบิ่ง เขาเขี่ยเมื่อกี้นี่ดิบ่เห็น
ป้า
มีแต่ดอกมุ้งได้ทางนี้ได้เนาะ
จ้าดอกมุกทางนั้นแหละอยู่นี่ มีไหมเขี่ยอีกก่อน
บ่มีเขาเขี่ยแล้ว ดอกอวบๆเลยพี่น้อง ไปหาต่อ
ห้องอีกแล้ว ป๊าดหมองเดียวจักดอกนี่บ่ต้อม
นี่
ก็จะงามแท้เนี่ย
นี่ก็ยัง
ยังอีกข้างล่างก็ยังบ่ฮู้นะ
อีกดอกนึงโอ้ยหนาม
เห็ดก่อก็มีแต่ดอกงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกงามสวยๆงั้นเลย ตัวนี้
นี่นะ
นี่
เด็คือบ่เอาใกล้ๆนี่ก่อนค่อยถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เป็นจุ่มเลย
จะก็ให้คอยเบิ่งว่าเบิ่งมาอยู่
ดอกสวย
หม่องเดียวเลยเนาะหลายดอกขนาดจ้ะ
มองเดียวเลย บนไปอีก
โอ้
เป็นแผ่นเลย
นี่นะ
มีเหรอนี่สิ
เอาได้
เอาไม่ได้นี่
ไปบ่ต้อง
เห็นแล้ว
เสียงนะค่อยๆค่อยๆอ้าวก็บอกว่าค่อย
โอ้ มาสองดอกคู่เลย
ผู้ข้างในผู้ก็ยังบ่
มันอยากนั่นนะ
เอาละ บ่เป็นระเบาะทางผู้
บอกเป็นแล้วอยากเท้า
เท้า คนไทยห้องอยากเท้า หมดระเบาะ
หมดแล้ว
เนาะผลงานของเฮาจ้ะ ข้างล่างมีแต่ดอกงามๆไม่เนาะบ่ตอมเนาะ
ครับ ขึ้นทุกวัน
ได้หลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ขึ้นทุกวันเลยช่วงนี้พี่น้อง
เนาะ ตอมคนห้องพี่น้อง มาเก็บเห็ดไข่มาเก็บเห็ดไข่อยู่เอ้าเก็บซะเถอะ งามขนาดเนาะ ดอกตะมูตะมีหลายเนาะบ่ตอมวันนี้
จ้า ตัดจุดตัดจุดโดด
สะอาดจ้ะพี่น้องพี่น้อง
วันนี้ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ
ได้หลายคือเก่าเนาะบ่ต้อมเนาะ
หลายคือเก่านู่นไปสลุงมา
บ่ต้อมบ่เกี่ยวพี่น้องสาวลุงสาวลุงมาเด้อเพิ่นว่า
และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะพี่น้อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวต้อม ผิดพลาดกันได้ก็ขออภัยพี่น้อง และอีกอย่างอย่าเพิ่งเบื่อกันพี่น้อง <laughs> ทำไมช่องบ่าวต้อมมีแต่เห็ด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 ทำอย่างอื่นมาเป็นบ้าง เพราะช่วงนี้ฤดูการเห็ด เห็ดไข่เห็ดดิน
เห็ดกอ
เห็ดกอ
เห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่งเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
ของภาคใต้พี่น้อง ช่วงนี้เป็นฤดูของเขา ทางภาคใต้นี่ออก ปูออกสะออนเลยเนาะสลุง
จ้า
ออกหลาย
ออกลายจ้ะ ลายคือเก่าเนาะบ่ต้อมเนาะ
หลายคือเก่า
ไปเอากันเลย
นี่ก็ลาไปก่อนพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
รอชมคลิปหน้าพี่น้อง